มีวิธีคิดที่ว่าอยากกลับบ้าน พี่วิศวกรด้วยกันที่อยู่กรุงเทพเนี่ยก็ติงมาว่ามันจะเป็นอย่างที่เองคิดจริงๆเหรอ พอเริ่มทำไปเนี่ย เมล่อนเริ่มสอนเราว่าเอ้ยมันไม่ง่ายนะ เลยนำนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องระบบน้ำและโรงเรือนเข้ามาช่วย ของที่เป็นเหลือเนี่ยหรือ เอ็น จี ใน process เนี่ยกลับมาขายได้ได้ใหม่ ในราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าผลสดด้วยซ้ำครับ ครับ สวัสดีครับ ทัชกรรุ่งเรืองนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่อุ๋ยนะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธาน Young Smart Farmer Young Smart Farmer Thailand ครับผมตอนนี้เป็นประธานเขตด้วยก็คือดูแลเก้าจังหวัดภาคกลางนะครับ เกี่ยวกับ Young Smart Farmer เลย ตอนนี้คือผลิตเมล่อนนะครับในโรงเรือนนะครับ มาตรฐาน GAP นะครับ ส่งห้าง Modern Trade ครับ ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็เป็นเป็นวิศวกรนะครับ ก็คือทำงานอยู่ในกทมนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ใน ในชุมชนเมืองนะครับ ซึ่งพ่อแม่เดิมเนี่ยคือเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว เราก็เลยมีวิธีคิดที่ว่าอยากกลับบ้านมาดูแลพ่อแม่ซึ่งอายุมากแล้ว แล้วก็เลยมาปรับเปลี่ยนวิถีเกษตรเนี่ยให้เป็นอาชีพเราจริงๆครับ คือสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็คือทำนานะครับ ตอนที่เราทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยเรา ก็ได้คิดคำนวณในเรื่องของผลผลิตทางด้านเกษตรนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยจะทำให้เราทำมูลค่าสูงสุด และสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเราได้ ซึ่งเรามองว่าอย่างอย่างอย่างนาเนี่ยกำไรในการผลิตค่อนข้างน้อยและคนทำค่อนข้างมาก เราก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีคิดอีกแบบหนึ่งมาเป็นพืชที่ปลูกไวได้เงินเร็ว แล้วก็สามารถปลูกได้ทั้งปี มีผลผลิตออกทั้งปี ขายได้ทั้งปีครับ เป็น mass production ได้ครับ จริงๆถามว่าคุณพ่อคุณแม่ค้านไหมคุณพ่อคุณแม่ไม่ค้าน แต่มีพี่วิศวกรด้วยกันที่อยู่กรุงเทพเนี่ยก็ติงมาว่าเอ้ยอุ๋ยเองเนี่ยมาทำงานเกษตรอย่างเงี้ยเองคำนวณมาแล้วก็จริง แต่มันจะเป็นอย่างที่เองคิดจริงๆเหรอ แล้วพอเราได้มาทำจริงๆ มันก็เป็นอย่างที่แกคิดจริงๆ ซึ่งมันไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ ซึ่งมันมาเนี่ยมันเจออุปสรรคมากมาย ที่จะมีปัญหาให้เราต้องเริ่มท้อหรือเบื่อการเกษตรเลยก็ก็มีนะครับ คือตอนนั้นน่ะก็ถามว่าคิดนานไหมก็คิดนาน แต่เผอิญด้วยด้วยคุณพ่อแม่เนี่ยอายุมากแล้วและเรา ไม่ได้มีเวลาดูแลท่านมากตัดสินใจนะวันนั้นเลยว่าโอเค จังหวะบริษัทมี early พอดี ก็อาจจะได้เงินทุนมาสักก้อนที่จะมาเริ่มต้นชีวิตนะครับ ก็เลยกลับมาทำเกษตรครับ อ่าตอนนั้นก็ประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี ยี่สิบ ก็มีความรู้อยู่บ้าง แต่ว่าไม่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 เต็มร้อยก็ต้องออกมามา train มาหาความรู้เพิ่มเติมครับ ซึ่งในการทำเมล่อนเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าไม่ง่ายนะครับ ก็ต้องเดินทางหาความรู้พอสมควร ปลูกยังไง ดูแลยังไง และจะทำให้มันสามารถผลิตอย่างต่อเนื่องได้ยังไงนะครับนำนวัตกรรมมาใช้กับการปลูกเมล่อนได้ยังไง คือเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเปิดที่บ้านที่ลพบุรีเนี่ยคือพ่อตาเนี่ยเริ่มทำกลุ่มอยู่แล้วและเริ่มปลูกอยู่แล้วเราก็คือเหมือนมามาต่อยอดจากจากธุรกิจที่เขาทำอยู่แล้วบ้างซึ่งกลุ่มสมัยนั้นนะคือเป็นเมล่อนแปลงเปิดนะครับแคนตาลูปด้วยโลกของเมล่อนกับแคนตาลูปค่อนข้างสูงแล้วตอนนั้นก็คือกลุ่มเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แล้วก็หนึ่งในเรื่องของตลาดในการค้าต่างๆซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกว้างเหมือนออนไลน์สมัยนี้ก็เลยมาคิดทำแต่พอมาลองทำครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ตรงนี้ว่าราคาสูงถ้าทำออกมาได้ดีเนี่ยคือสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เลยครับ เมล่อนเนี่ยมาเร็วไปเร็วแล้วก็เอฟเฟกต์เรื่องโรคและแมลงค่อนข้างสูงมันไม่มีอะไรปลูกได้ดีในทุกฤดูเนาะพืชเกษตรซึ่งมันจะดีในบางฤดูไม่ดีในบางฤดูแล้วเราก็ทำมันไปบางฤดูเนี่ยคือครั้งแรกเธอมาปลูกดีมากคือเราเราจับเงินแสนได้ในเวลาเดือนกว่าๆสองเดือนพอเริ่มทำไปเนี่ย เมล่อนเริ่มสอนเราว่าเอ้ยมันไม่ง่ายนะมันต้องมีนู่นนี่นั่นก็เป็นอุปสรรคให้เราเป็นครูเราสอนเราให้เจอกับอะไรมากมายบางรุ่นได้บางรุ่นเสียแต่ก็อย่าลืมการเริ่มต้นเนี่ยมันมีต้นทุนทุกครั้งบางรุ่นบางทีบางคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยรวยเลยแล้วก็บางรุ่นจะทำต่อไปในฤดูที่มันไม่ดีก็อาจจะเอาเงินรุ่นนี้มาใช้รุ่นนี้ก็คือขาดทุนครั้งนึงก็บางทีทุนก็เยอะอยู่ก็เสียใจอยู่พอสมควรแต่ว่าเราเองเราเราเราไม่เราไม่ท้อเราเอาคำที่พี่เขาพูดจากบริษัทมาว่าอ๋อเออมันต้อง มีนู่นนี่นั่นอุปสรรคที่ที่ที่เราต้องเจอนะครับ ตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันครับตั้งแต่เริ่มเพาะเม็ดเตรียมแปลงนะครับจนกว่าจะมีลูกแล้วก็รออายุเก็บเกี่ยวพอดี เจ็ดสิบห้า วัน คือเมล่อนเนี่ยหลักๆจะมีโรคและแมลงเนาะของที่ที่จะต้องเจอประจำซึ่งแต่ก่อนเราเองเนี่ยเราปลูกแปลง Open Field ในบางฤดูก็จะมีพวกแมลงที่ที่กวนก็คือเช่นเพลี้ยไฟแมลงหวี่ขาวหนอนชอนใบต่างๆซึ่งเราก็ได้มีการแก้ไขก็คือว่าเพราะว่าเราเราเรามีการตลาดที่โตขึ้นทีนี้ห้างก็ถามถามโจทย์ผมว่าเฮ้ยคุณคุณทัชกรทำไม เมล่อนคุณ ต่อเนื่องไม่ได้สักทีทำไมมันมันไม่สามารถที่จะผลิตแบบ มีทุกสัปดาห์ซึ่งมันทำให้การตลาดเนี่ยสามารถโตได้อ่าเราก็เลยมาคิดว่าอ๋อมันมันต้องปรับซึ่งปรับใส่งานการผลิตเลยนำนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องระบบน้ำและโรงเรือนเข้ามาช่วยซึ่งโรงเรือนเนี่ยช่วยช่วยช่วยเรายังไงหนึ่งช่วยเราให้ให้ทำความชื้นได้น้อยลงป้องกันในเรื่องของแมลงนะครับ แล้วก็ช่วยลดต้นทุนในเรื่องการใช้สารเคมีลงมันตอบโจทย์ทุกชนิดว่าห้างให้โจทย์เราว่าหนึ่งมีผลผลิตต่อเนื่องและในเรื่องของการขอมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับพืชเกษตรไม่ว่าจะเป็น GAP หรือออร์แกนิกก็ตามซึ่งโรงเรือนเนี่ยก็จะช่วยป้องกันเรื่องแมลงได้ส่วนหนึ่งเรื่องโรคที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าในบางฤดูที่เป็นฤดูฝนเนี่ยฝนตกแล้วมันมีความชื้นมากซึ่งแปลงเปิดเนี่ยได้รับผลเต็มๆแน่นอนมีการเน่าเสียมีความเสียหายแต่โรงเรือนเราพอมีคุมปุ๊บก็ไม่ไม่ไม่เกิดความชื้นทำให้สามารถไปต่อได้นะครับในในฤดูที่มันทำยากครับ โรงเรือนหนึ่งต้นทุนประมาณแสนกว่าบาทครับแต่เรามองจุดคุ้มทุนอย่างนี้คืออย่างโรงเรือนพี่เองเนี่ยปลูกปีหนึ่งประมาณสามรอบคือรอบหนึ่งเนี่ยเราปลูกครั้งหนึ่งสมมุติว่าผลผลิตได้ประมาณตีขั้นต่ำได้หนึ่งตันหนึ่งตันเนี่ยหนึ่งรอบก็สมมติราคาส่งแล้วก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นบาทก็ปลูกสองรอบก็ได้จุดคุ้มทุนก็คือได้ได้โรงเรือนคืนแต่โรงเรือนเนี่ยอายุการใช้งานเราอะอยู่กับเราสิบปีแต่ว่ามันจะมี part ที่ต้องเปลี่ยนคือทุกๆสี่ปีก็คือผ้าหลังคาโรงเรือนนะครับซึ่งเป็นต้นทุนเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มากแล้วนะครับคือพูดตรงๆว่ายิ่งใช้ยิ่งคุ้มที่เหลือก็จะเป็นกำไรของเราแล้วถ้าในมองในมุมของวิศวกรใช่ไหมฮะก็คือสามารถคืนทุนได้เร็วแล้วก็ตอบโจทย์ได้ได้ได้ไวขึ้นครับ คือแรกๆเราปลูกเมล่อนเนี่ยเราเราสเปะสปะเรื่องตลาดมากตอนนั้นเราก็ไปไปขายทั้งตลาดไทยและสี่มุมเมืองนะครับทั้งสองที่การตลาดแบบนั้นก็คือพูดตรงๆมันมันเป็นตลาดที่ที่ไม่แน่นอนนะครับเนาะก็เจอพ่อค้าแม่ค้าที่อาจจะกดราคาบ้างผลผลิตล้นตลาดบ้างซึ่งมันยังไม่มีตลาดนำการผลิตนะครับตอนนี้การตลาดเราเปลี่ยนไปคือเรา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 ขอมาตรฐานได้เรามีการผลิตแบบต่อเนื่องทีนี้เราก็ทำให้การต่อรองในทางการตลาดของเรามากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเช่นห้างหรือว่าบริษัทส่งออกต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยมองเข้ามาหาเราเพราะว่าของเรามีคุณภาพสามารถส่งต่อออกไปทั่วโลกได้นะครับคือของขายตัวเองดีกว่าแล้วทีนี้ก็ตลาดนำทีนี้เราก็จะวางแผนการผลิตเป็นสัปดาห์ได้เลยออกมาตามที่เราคาดไว้ครับแล้วก็เผื่อยิวในการผลิตสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่เราของจะมากจะน้อยหรือว่ามีเอฟเฟกต์หายลงไปครับ คือตอนแรกเนี่ยคือเราวิ่งหาเองคือราคาเราไม่สามารถกำหนดได้ พ่อค้าคนกลางจะไปกำหนดให้เราว่าวันนี้เขาจะซื้อเราเท่านี้พรุ่งนี้เขาจะซื้อเราเท่านี้ปะรืนเขาจะซื้อเราเท่านี้แต่ตอนนี้คือของเราเองเนี่ยเราก็ตั้งราคาเองขายเองได้เพราะตอนนี้พี่เองพี่เริ่มทำแบบนี้มาประมาณสักปีนี้ก็จะเข้าปีที่ยี่สิบแล้วซึ่งทีนี้เราก็เอาวิกฤตตรงนั้นมาเป็นโอกาสตอนนี้เราปลูกเองเราขายหน้าฟาร์มเองเราแปรรูปเองมาเป็นผลิตภัณฑ์มาเป็นไอศครีมมาเป็นไวน์มาเป็นอาหารที่ในคาเฟ่ได้ด้วยทีนี้เราก็เลยสามารถกำหนดราคาเองได้ครับ คือตลาดในการผลิตเนี่ยคือเราเราเราต้องคำนวณงี้ก่อนว่าเรามีกำลังการผลิตต่อสัปดาห์เนี่ยเราเท่าไหร่แล้วเราก็ไปคุยกับกับห้างหรือ modern trade เนี่ยว่าเขาใช้สัปดาห์หนึ่งเท่าไหร่ห้างอะถามว่าปริมาณการใช้เยอะไหมไม่เยอะ แต่ชอบความต่อเนื่องและคุณภาพดีลูกค้าก็ต้องการความสดใหม่เช่นเดียวกันแล้วปลูกแบบต่อเนื่องคือเราก็ไม่ต้องเหนื่อยเยอะทำแค่ กำลังที่มีแต่ว่าให้ได้คุณภาพสูงสุดนะครับแล้วก็วางแผนให้มันมีผลิตต่อเนื่องเหมือนเหมือนเช่นนโยบายโรงงานคือของดีต้องมีตลอดแล้วก็ความต่อเนื่องของการตลาดนะครับ ลักษณะการตลาดเนี่ยตอนนี้มันมีโลกมันเปิดกว้างเยอะไม่ว่าจะเป็น social marketing อะไรก็ตามซึ่งแต่ละคนเนี่ยสามารถมีจุดขายมี content ของตัวเองได้นะครับสามารถขายขายของเองได้เราจะขายปลีกขายส่ง หรือว่า ขายในลักษณะแบบแบบเชิงเดี่ยวก็ได้ ซึ่งเด็กๆสมัยนี้ ค่อนข้างค่อนข้างมีความเข้าใจ และก็สามารถมีการโปรโมตตัวเองได้สูงนะครับ โจทย์ของเมล่อนเนี่ยจริงๆมันไม่ง่าย แต่ว่าถ้าเราถ้าเราได้ลองทำจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างครอบครัวหรือสร้างทำการเกษตรและแบบยั่งยืนได้จริงๆก็มี เมล่อนตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณกิโลละประมาณหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คือแนวคิดมันมันเป็นอย่างนี้ครับ คือในการผลิตของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีของเสียออกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือบางทีมันลูกเล็กตกสเปคก็จะมีผิวไม่สวย ไม่สามารถที่จะคือหน้าตาอาจจะไม่ดี แต่เนื้อด้านในดี เราก็เอามาทำมาปั่นเป็นสมูทตี้เมล่อน คือเราใช้เนื้อ แล้วก็เอาเนื้อมาจัดเป็นสลัด ทานกับสเต็กอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ เป็น fruit salad นะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาเนื้อมาทำเป็นไอศครีม ซึ่งไอศครีมของทางฟาร์มเราเป็นไอศครีมที่เป็น natural ไอศครีม คือใช้เนื้อเมล่อนทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีความจิ้วชี่แบบเหมือนกินผลไม้สดๆเลย แล้วก็รสชาติไม่หวานมาก ก็คือรักสุขภาพ ไฮไลท์ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อันนี้คือเป็นไวน์เมล่อน ซึ่งเป็นไวน์ผลไม้ เราก็มีแนวคิดว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถจะเก็บได้นาน และยิ่งนานก็ยิ่งดี ยิ่งสร้างมูลค่าให้กับเกษตรกรอีก เมล่อนที่เหลือเราก็นำเนื้อมาหมักสกัดเป็นไวน์ออกมาได้ครับ ก็คือมี process ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะปลาย สามารถถนอมผลิตภัณฑ์ได้ได้ยาวอีก ทำให้ของที่เป็นเหลือเนี่ยหรือ เอ็น จี ใน process เนี่ยกลับมาขายได้ได้ใหม่ ในราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าผลสดด้วยซ้ำครับ คือลักษณะการทำอินทรีย์เนี่ยคือเราก็ก็จะผสมผสานนะครับ การทำอินทรีย์ของเราหนึ่งหนึ่งเรามีโรงเรือนเพื่อป้องกันแมลง ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันทำให้เราได้ลดต้นทุนในการแต่ก่อนเนี่ยทำทำบอกเลยว่าใช้เคมีจัด เพราะว่าเมล่อนเนี่ยค่อนข้าง sensitive กับกับแมลงมาก แค่โดนแมลงไม่กี่ตัวมันก็อาจจะตายได้เลยทำให้เราขาดทุนได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีการใช้นวัตกรรมต่างๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกไตโคเดอร์มาบิเวเรียเอาเข้ามาใช้นะครับ เราได้ไป train เรื่องนี้มาเราได้เข้าใจว่าสารพวกนี้มันช่วยยับยั้งแมลงศัตรูพืชได้อย่างไร ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องโรคได้อย่างไร ซึ่งถ้าเรามีการใช้อย่างถูกวิธี รู้ระยะเวลาในการใช้ วางแผนขั้นตอนในการใช้ มันก็ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้แมลงที่เป็นประโยชน์เนี่ยสามารถเติบโตในในวัฏจักรได้ แมลงที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็แค่ปล่อยให้เขาติดโรคแล้วค่อยๆตายไป การปรับเปลี่ยนวิถีจากเคมีมาเป็นอินทรีย์เนี่ยมันมันค่อนข้างยาก แต่พอเราได้ทำมันจริงๆและได้ใส่ใจจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของการตลาดผลผลิตที่ได้จากการขายเนี่ยถ้าเป็นอินทรีย์หรือ GAP จะได้มูลค่าอีกอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นเคมีก็อีกราคาหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ได้มีโอกาสเจอเพื่อนๆเนาะเวลาเดินทางมากว่า ยี่สิบ ปีตั้งแต่ออกจากโรงงานมา ก็เพื่อนๆเก่าๆก็ยังเจออยู่บางคนก็ยังใช้ชีวิต ทำงานอยู่บ้างได้ได้มาเจอกันก็ได้แลกเปลี่ยนกัน ถามว่าณวันนั้นอาจจะเป็นเกษตรกรตัวเล็กๆแต่ว่าณวันนี้ก้าวมาสู่ผู้ประกอบการจริงๆแล้ว สามารถที่ผลิตและขายเองได้หมด แล้วก็มีกิจกรรมที่อยู่กับครอบครัวปลูกเองขายเอง แล้วก็สามารถต่อยอดในเรื่องของการผลิตต่างๆ ตอนนี้ก็เลยช่วยสังคมในการเป็นวิทยากรได้ช่วยผลักดันน้องๆ ส่งต่อองค์ความรู้ที่มีให้กับน้องๆที่อยากทำเกษตร ยินดีครับที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ และก็เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรด้วย ท่านใดที่อยากดูงานอยากเรียนรู้เรื่องการปลูกเมล่อน เรายินดีแนะนำจะส่งต่อให้คนที่อยากมีอาชีพนะครับ สวนรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มคอฟฟี่และสลองนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอไชโยนะครับกมที่ หกสิบสอง ติดสายเอเชียนะครับมาง่ายนะครับ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอเมริกาโน่เมล่อนด้วยนะครับ ซึ่งมานั่งชิวๆมาคุยกันในสไตล์ภาษาเกษตรก็ได้ ใครที่อยากมีความรู้ หรือว่าจะทานข้าวพักผ่อน เราก็มีสถานที่รับรองให้ครับ มีครับเข้าไปที่เพจรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มคอฟฟี่เอเลสลองได้เลยครับไปดูกิจกรรมหรือการจัดจำหน่ายเมล่อนโปรโมชั่นต่างๆนะครับจะอาจจะมีอบรมสัญจรของ Young Smart Farmer ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ พี่อุ๋ยก็ฝากแนวคิดไว้ง่ายๆครับเราจะทำอะไรเนี่ยก็คือต้องคิดวางแผนวิเคราะห์ก่อน แล้วก็ดูต้นแบบแต่ละอย่างให้ให้ชัดเจน ซึ่งสำหรับท่านที่บางทีมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยอยากให้ลองค่อยๆศึกษาดูก่อน ศึกษาเนี่ยคือให้เรารู้จักตัวเราเองให้มากพอ ว่าเราจะไปในจุดนี้ ไหวไหม ได้ไหมใจสู้ไหม ถ้าใจสู้ไหวมาลองมาหาข้อมูลมาศึกษาดู มันไม่มีธุรกิจไหน มันจะบอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ แต่เราได้คิดว่าเราได้ลองทำมันอย่างเต็มที่แล้วหรือยังครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ